กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับช่องเล่นเกมจำเพลินอีกแล้วนะวันนี้ EP นี้ก็ตามเคยนะ เราจะมาแนะนำ LB และ RB ในงบประมาณ 4-5 ล้านที่มีคุณผู้ชมที่ขอมานะครับ ผมก็จะมาคัดเลือก RB 4 ตัวด้วยกันแล้วก็ LB 4 ตัว ก็รวมๆมีทั้งหมดประมาณ 8 ตัวเลยนะครับ เราจะไปเริ่ม RB ตัวแรกนะที่ผมจะแนะนำและคัดเลือกมาอย่างให้เป็นพิเศษอย่างมากแก่มือใหม่ แล้วก็ทุกๆคนเนี่ยได้เอาไปลองไปใช้ไปเล่นดูนะ ตัวแรกที่ผมจะแนะนำก็คือโคแมนนะ เป็นนักเตะทีมเอเวอร์ตันสัญชาติไอร์แลนด์ เท้าที่ถนัดของเขาคือเท้าขวาอยู่ที่ 5 เท้าซ้ายของเขาอยู่ที่ 3 พลังงานหรือว่าค่า stamina เนี่ยอยู่ที่7เต็ม10 skill move อยู่ที่ 3 ดาวเลยนะตัวนี้ การเล่นความเร็วอาจจะน้อยหน่อยนะครับ อยู่ที่ 83 ความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ 80 พลังยิงอยู่ที่ 93 การเปิดบอลให้เพื่อนเนี่ยทำได้ดีเลยนะอยู่ที่ 100 การเลี้ยงลูกก็ 100 ปฏิกิริยา 102 ความสูงอยู่ที่ 177 น้ำหนัก 77 ความขยันในการบุกกับตั้งรับเนี่ยสูงทั้งคู่เลยนะครับ ถ้า skill ก็คือสามารถใช้ skill ซิ่งด้วยส้น คุณสมบัติก็มีความเป็นผู้นำเล่นเพื่อทีม ส่วน skill บู๊ของเขาคือสมดุลนะ เป็นผู้เล่นที่ร่างกายค่อนข้างสมดุล สมบูรณ์แบบแล้วก็แย่งชิงบอลได้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะสำหรับโคแมน เป็นอีกนักเตะหนึ่งนะที่เปิดตัวมาในกิจกรรมล่าสมบัตินะ ตัวนี้คาเมล็อก ตัวนี้สามารถรับได้ฟรีจากการสุ่มด้วยนะ สามารถซื้อได้ถ้าใครไม่อยากสุ่ม โคแมนผมก็แนะนำอย่างมากเลยนะ แต่จะไม่ค่อยแนะนำแบบอย่างมากสุดๆนะ ก็เดี๋ยวจะสรุปให้ท้าย ตัวต่อมาตัวที่ 2 ก็เป็นกัวดาโดนะ เป็นนักเตะทีม สัญชาติโคลอมเบียนะ ทีมอะไรผมไม่แน่ใจนะ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ ผมไม่ค่อยรู้ เป็นลีก ATIM นะ เท้าที่ถนัดของเขาคือเท้าขวาอยู่ที่ 5 เท้าซ้ายของเขาเนี่ยอยู่ที่ 3 เลยนะ พลังงานหรือว่าค่า stamina เนี่ยอยู่ที่7เต็ม10 แต่ว่า skill move เนี่ยให้มาจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ อยู่ที่ 5 ดาวเลยนะ โหดไปไหนครับเนี่ย ลูกเล่น skill ต่างๆเยอะเลยนะสำหรับกัวดาโดนะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์อย่างมาก สายที่แบบว่าเล่น skill นะ การเล่นความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 106 ความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ 98 ตัวนี้ยังสามารถทำประตูได้ด้วยนะอยู่ที่ 98 ผมมองว่ากองหลังเนี่ยทำประตูค่อนข้างหายากนะที่จะสูงประมาณ 90 กว่าๆหรือว่า 100 เนี่ย ถ้าให้มาเนี่ยเป็นตัวอะไรที่แบบตอบโจทย์อย่างมากเลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหา RB นะ ส่วนการเปิดบอลเนี่ยอยู่ที่ 105 เลยนะ การเลี้ยงลูกอยู่ที่ 110 แล้วก็ความว่องไวเนี่ยอยู่ที่ 115 โหดมากเลยตัวนี้ เด่นทางด้านความว่องไวด้วยนะ แล้วก็ปฏิกิริยาเนี่ยอยู่ที่ 105 ความสูงอยู่ที่ 179 น้ำหนัก 72 ความขยันในการบุกเนี่ยสูง แต่ตั้งรับเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ระดับกลาง สามารถใช้ skill rainbow ได้ด้วยนะ คุณสมบัติก็เป็นผู้เล่นที่เหนือชั้น ส่วน skill boost เนี่ยให้มาจะเป็นสมดุลเลยนะ คือการแย่งชิงบอล ค่อนข้างใช้ได้เลย ก็ กวาดาโดนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำเหมือนกันตัวนี้ เพราะว่าเรื่อง skill ลูกเล่นต่างๆ เยอะด้วย เป็นผู้เล่นที่จัดจ้านทางด้านความว่องไว แล้วก็ยังทำประตูได้ด้วย การส่งลูกใกล้ไกลเพื่อนทีมเนี่ยอยู่ใน กลางๆเลยนะ ไม่ถึงกับโดดเด่นมากเท่าไหร่ แต่เรื่องการเลี้ยงลูกควบคุมบอลเนี่ย การหาตำแหน่งต่างๆเนี่ยทำได้ดีเลยนะ ก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะสำหรับกวาดาโด ตัวที่ 3 นะครับก็คือฮาคิมิร่าง TY ร่างคือตัวนี้จะเป็นร่างเล็กสุดนะ TY จะเป็นร่างไม่ทองนะ ถ้าใครมีงบถึงนะ ก็ไปจัดร่างทองดีกว่าผมว่า แต่ถ้าใครงบน้อยเนี่ยฮาคิมิร่างไม่ทองเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำผมดู stat แล้วค่อนข้างใช้ได้เลย มาดูเท้าที่ถนัดของเขานะ ก็คือเท้าขวาอยู่ที่ 5 เท้าซ้ายเนี่ยอยู่ที่ 4 พลังงานหรือว่าค่า stamina เนี่ยอยู่ที่9เต็ม10เลยนะ โอ้โห แบบวิ่งทั้งวันเลยนะ เอาตรงๆ ส่วน skill move เขาอยู่ที่ 3 ดาวก็อยู่ในเกณฑ์ระดับกลางเลยนะ ตัวนี้ก็ลูกเล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ การเล่นความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 108 ความเร็วในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ 105 พลังยิงเนี่ยอาจจะน้อยกว่ากวาราโดหน่อยนะ อยู่ที่ 89 แต่ผมมองว่า 80 กว่าๆก็ใช้ได้อยู่นะ เปิดบอลได้ดีเลยนะ อยู่ที่ 104 เลี้ยงลูกก็ทำได้ดี อยู่ที่ 105 ความว่องไวเนี่ย 104 ปฏิกิริยาเนี่ยอยู่ที่ 105 ความสูงอยู่ที่ 181 น้ำหนัก 73 ความขยันในการบุกเนี่ยสูงเลยนะ ตั้งรับอยู่ในเกณฑ์ระดับกลาง ถ้า skill ของเขาคือสามารถใช้ skill ซิ่งด้วยส้นได้ คุณสมบัติมี 4 อย่างด้วยกันคือร่างกายแข็งแกร่ง เน้น tackle เลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงสามารถยิงใส่ก้อยได้ด้วยนะ ส่วน skill boost ของฮาคิมิก็คือปฏิกิริยานะฮาคิมินะผมจากการที่ใช้มาตัวฮาคิมิเนี่ยร่าง TY ร่างเล็กสุดก็คือร่างนี้ร่างไม่ทองนะ จากการที่ผมใช้เนี่ยยิงใช้ได้เลยไม่เป๋แน่นอน ผมการันตี เรื่องพลังงานหรือว่าเรื่องการแย่งชิงบอลการ tackle หรือการจะเป็น tackle แบบยืนสไลด์บอลต่างๆเนี่ยหรือการประกบเนี่ยทำได้ดีเลยนะสำหรับฮาคิมิก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากให้แนะนำสำหรับมือใหม่ ได้เอาไปใช้ไปลองเล่นดู ผมมองว่าไต่ rank สบายแน่นอนสำหรับฮาคิมินะ RB ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นริคาร์โด เปเรรานะ เป็นนักเตะทีมเลสเตอร์ซิตี้สัญชาติโปรตุเกส เท้าที่ถนัดของเขาเนี่ยเท้าซ้ายอยู่ที่ 4 เท้าขวาเนี่ยอยู่ที่ 5 ถนัดคือเท้าที่ถนัดก็คือเท้าขวานะครับ พลังงานเนี่ยหรือว่าค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ 8 เต็ม 10 เลยนะ skill move ให้มา 3 ดาว ก็เท่ากันกับฮาคิมิเลยนะตัวนี้ แต่อาจจะแพ้เรื่องพลังงานนะ แล้วก็ stat หน่อย การเล่นความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 101 ความเร็วในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ 95 พลังยิงเนี่ยอยู่ที่ 88 การส่งลูกไกลเนี่ยทำได้ดีเลยนะอยู่ที่ 101 ลูกไกลก็ทำได้ดีเช่นเคยนะอยู่ที่ 100 การควบคุมบอลเนี่ยอยู่ที่ 103 ปฏิกิริยาอยู่ที่ 106 ความว่องไวเนี่ยอยู่ที่ 101 การประกบอยู่ที่ 97 ความสูงของเขาเนี่ยอยู่ที่ 175 น้ำหนัก 70 ความขยันในการบุกตั้งรับเนี่ยสูงทั้งคู่เลยนะครับตัวนี้ สามารถใช้ skill ซิ่งด้วยส้นได้ คุณสมบัติมี 3 อย่างก็คือ พยายามเตะลูกขวางสนามก่อน เลี้ยงเร็ว เล่นเพื่อทีม ส่วน skill boost ก็เป็นผู้เล่นที่มีปฏิกิริยาไหวพริบที่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะสำหรับ ริคาร์โด เปเรรานะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำในกิจกรรมวันหยุดพักฤดูร้อนทางยุโรปนะ เป็นนักเตะที่แจกฟรีหรือว่าจะเป็นสุ่ม ถ้าใครไม่อยากคิดว่าสุ่มแล้วรู้สึกว่าดวงไม่ค่อยได้ หรือว่าไม่มีดวงกับการสุ่มเนี่ย ให้ซื้อไปเลยนะครับสำหรับงบที่ใครประมาณ 4-5 ล้านเนี่ยก็จัดตัวนี้ได้เลยนะสำหรับ ริคาร์โด เปเรรานะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเหมือนกัน มาดูทางด้าน LB กันบ้างนะ ที่ผมจะแนะนำตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นกัสตานนะ เป็นนักเตะทีมเลสเตอร์เหมือนกันเลยนะ เท้าที่ถนัดเนี่ยคือเท้าขวาอยู่ที่ 5 เท้าซ้ายของเขาเนี่ยอยู่ที่ 3 พลังงานหรือว่าค่า stamina อยู่ที่ 8 เต็ม 10 skill move ของเขาอ่ะให้มา 3 ดาวเองนะ การเล่นความเร็วเนี่ย 99 ความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ 97 ส่วนการเปิดบอลเนี่ยอยู่ที่ 104 การเลี้ยงลูก 102 การควบคุมบอลอยู่ที่ 103 และการปฏิกิริยาเนี่ยอยู่ที่ 105 ประกบค่อนข้างดีเลยนะ ตัวนี้อยู่ที่ 98 เลยนะ ความสูงเนี่ยอยู่ที่ 180 น้ำหนัก 80 ความขยันในการบุกตั้งรับเนี่ยสูงทั้งคู่เลยนะครับ สามารถใช้ skill ซิ่งด้วยส้นได้ คุณสมบัติเนี่ยมีแค่อย่างเดียวที่เขาให้มานะก็คือ พยายามเตะลูกขวางสนามก่อน ส่วน skill boost เหมือนกันเลยนะ ปฏิกิริยาเหมือน 2-3 ตัวที่แล้วเลยนะ เป็นผู้เล่นที่มีปฏิกิริยาไหวพริบค่อนข้างใช้ได้เลยนะการ ไม่ว่าจะเป็นการหาตำแหน่งทิศทางบอลหรือว่าการไปแย่งชิงบอลเนี่ย ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่พอจะไหวพอจะเหมาะใช้ได้เลยนะสำหรับ กาตานนะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำทางด้าน LB เหมือนกัน ตัวต่อมา ตัวที่ 2 ของ LB นะ ก็คืออาคูน่านะ เป็นนักเตะทีมเซวิล่า FC นะ สัญชาติอาร์เจนตินา เท้าที่ถนัดเนี่ยคือเท้าซ้ายอยู่ที่ 5 เท้าขวาอยู่ที่ 3 พลังงานหรือว่าค่า stamina อยู่ที่ 8 เต็ม 10 ส่วน skill move ให้มา 4 ดาวเลยนะ โหดมากตัวนี้ การส่งลูกใกล้ทำได้ดีเลยนะ อยู่ที่ 103 ส่งลูกไกลเหมือนกันอยู่ที่ 104 การเปิดบอลอยู่ที่ 111 เส้นโค้งคือการมองระยะไกลหรือว่าการยิงปั่นโค้งเนี่ยอยู่ที่ 108 โอ้โห เยอะมากเลยนะสำหรับงบแค่นี้ ส่วนการมองอยู่ที่ 102 ความว่องไวอยู่ที่ 104 ปฏิกิริยาอยู่ที่ 106 และการประกบอยู่ที่ 96 ความสูง 172 นะครับ น้ำหนัก 69 ความขยันในการบุกตั้งรับเนี่ยสูงทั้งคู่เลย สามารถใช้ skill roulette ได้ด้วยนะตัวนี้ คุณสมบัติเนี่ยมีเหนือชั้น ส่งลูกไกล ยิงไซก้อยได้ด้วย ส่วน skill boost ก็คือปฏิกิริยานะ อาคูน่านะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมก็ แนะนำเหมือนกัน เพราะว่าได้ทั้งลูกเล่น skill การประกบ การเปิดบอลเนี่ยใครอยากมีนักเตะกองหลังเปิดบอลดีๆ ในแบ็กซ้ายเนี่ยก็แนะนำอาคูน่าเพราะว่าเปิดบอล100ขึ้นค่อนข้างใช้ได้แน่นอน แล้วก็เป็นผู้เล่นที่ ตัวไม่ค่อยสูงมากอะไรแต่ก็พอเหมาะ พอไหวนะ ในการเอาไปลง rank หรือว่าเอาไปเล่น ดวลต่อตัวนะ ก็แนะนำเหมือนกันอาคูน่า ตัวต่อมาตัวที่ 3 ของ LB จะเป็นใครไม่ได้ก็คือจาคันเซโลนะ นักเตะทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้สัญชาติโปรตุเกส เท้าที่หน้าคือเท้าขวาอยู่ที่ 5 เท้าซ้ายเนี่ยอยู่ที่ 4 พลังงานหรือว่าค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ 8 เต็ม 10 ส่วน skill move ให้มา 4 ดาวเลยนะ ตัวนี้จะเป็นร่าง TS นะจากกิจกรรมที่มันแจกมาให้นะสำหรับทาง EA การเร่งความเร็วอยู่ที่ 106 ความเร็วในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ 98 พลังยิงเนี่ย 94 การส่งลูกใกล้เนี่ยทำได้ดีเลยนะ อยู่ที่ 108 เลยนะ โอ้โห โหดมากตัวนี้ การมองอยู่ที่ 104 การเปิดบอลเนี่ยอยู่ที่ 109 การส่งลูกไกลเนี่ยก็ทำได้ดีเหมือนกันเลยนะ อยู่ที่ 103 ควบคุมบอลเนี่ยอยู่ที่ 110 การเลี้ยงลูกก็อยู่ที่ 110 ทั้งคู่เลย และปฏิกิริยาเนี่ยอยู่ที่ 110 การประกบอยู่ที่ 95 ความสูงอยู่ที่ 182 น้ำหนัก 74 ความขยันในการบุกเนี่ยสูง ตั้งรับอยู่ในเกณฑ์ระดับกลาง จาคันเซโลสามารถใช้ skill roulette ได้ คุณสมบัติเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ยิงประตูจากที่ไกลได้ด้วย skill boost ของเขาก็คือให้มาเป็นสมดุลนะ จาวกันเซโลผมก็อยากแนะนำอย่างมากเลยนะ ผมเคยใช้มาแล้วเป็น จาวกันเซโล TS อาจจะถ้าความได้เปรียบมันจะมีจาวกันทองนะ จันทองจะเก่งกว่า TS นะตัวนี้ ก็แนะนำเหมือนกันเลยนะ TS ไม่ใช่ว่าจะไม่เก่งเลยนะ แต่ก็เก่งน่าใช้น่าเล่นอยู่ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเอามายืนแบ็กซ้ายยังไงก็ไหวแน่นอนครับ ตัวสุดท้ายของ LB ของวันนี้เป็นใครไม่ได้ก็คือเดวี่นะ จากทีมบาเยิร์นมิวนิกสัญชาติแคนาดานะ ตัวนี้ถนัดเท้าซ้ายนะอยู่ที่ 5 เท้าขวาอยู่ที่ 4 พลังงานหรือว่าค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ 7 เต็ม 10 skill move ให้มา 4 ดาวเลยนะ เดวี่นะจะเด่นทางด้านความเร็วนะอยู่ที่ 113 พลังยิงเนี่ย 88 การส่งลูกใกล้เนี่ยอยู่ที่ 101 การส่งลูกไกล 83 การเลี้ยงลูกอยู่ที่ 108 ความว่องไวเนี่ย 109 ปฏิกิริยาทำได้ดีเลยนะอยู่ที่ 106 การควบคุมบอลอยู่ที่ 102 ส่วนการประกบเนี่ยอยู่ที่ 92 ความเร็วในการวิ่งเนี่ย 108 เลยนะตัวนี้ ความสูงของเดวี่นะครับสูงอยู่ที่ 183 เซนติเมตร น้ำหนัก 75 ความขยันในการบุกเนี่ยสูง ต้องรับอยู่ในเกณฑ์ระดับกลาง ต่ำเลยนะ ขออภัยด้วยนะครับคุณผิด ก็อาจจะพิจารณาเรื่องตั้งรับหน่อย อาจจะต่ำหน่อยนะ แต่ว่าสิ่งที่ให้มาก็คุ้มนะ สามารถใช้รูเล็ตได้ คุณสมบัติมี 2 อย่างด้วยกันคือเป็นผู้เล่นที่เหนือชั้นเลี้ยงเร็ว ส่วน skill boost ให้มาเป็นสมดุลเลยนะเดวี่นะผมเคยใช้งานมาแล้วสำหรับเดวี่ TS ผมจะบอกข้อดีนะของเดวี่เป็นผู้เล่นที่ตัวใหญ่เบียดบอลชมล้นราก แล้วก็เป็นผู้เล่นที่ tackle ใช้ได้ตัดบอลได้ดีเลยนะลูกเล่น skill ต่างๆ ยิงคม ยิงไม่เป๋แน่นอน เพราะว่าดูเท้าทั้งสองดิ โหดมากให้มา แล้วก็เป็นผู้เล่นที่วิ่งไวด้วย ก็แนะนำมาดูทางด้าน RB กันบ้างนะ ผมจะแนะนำ RB อย่างมากที่สุดก็เป็นตัวแรกนะที่ผมจะแนะนำอยากให้แนะนำมากที่สุดก็เป็นกวาดาโดนะ ตัวนี้เด่นด้าน skill ใครอยากเล่น skill move เยอะๆเนี่ยก็แนะนำตัวกวาดาโดนะ ก็เป็นผู้เล่นที่เด่นด้าน skill ความว่องไวด้วย แล้วก็เปิดบอลให้เพื่อนค่อนข้างโอเคเลยนะ ตัวนี้ก็แนะนำนะสำหรับกวาดาโด ตัวที่2นะของ RB ที่อยากให้แนะนำอย่างว่าคือฮาคิมิ ผมใช้มาแล้ว ไม่เหนื่อยไม่ค่อยอะไรมาก เป็นผู้เล่นที่ tackle เบียดบอลใช้ได้เลย เป็นผู้เล่นที่ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้ ก็แนะนำอย่างเหมือนกันนะฮาคิมิก็มีความว่องไวพอๆกันกับตัวนี้เลยนะกวาดาโด แต่ว่าจะเหนือกว่านะความว่องไว มาดูทางด้าน LB กันบ้างที่ผมจะแนะนำ2ตัว ตัวแรกนะจะเป็นใครไม่ได้ก็คือจาวกันเซโล ตัวนี้ผมเคยใช้งานมาแล้วนะ การหาตำแหน่งของเขาเนี่ยทำได้ดีเลยนะ จ่ายบอลก็ใช้ได้ ลูกเล่น skill ก็เยอะยิงคม ยิงแม่น แล้วก็เป็นผู้เล่นที่คือเอาง่ายๆคือเกือบครบเครื่องเลยนะสำหรับ TS ก็อยากให้แนะนำอย่างมาก อยากให้ใช้นะสำหรับจาวเซโลร่าง TS ตัวต่อมาก็คือเดวี่นะที่ผมแนะนำอย่างมาก ลูกเล่น skill ใช้ได้เลยนะ เท้าเหมือนกันกับตัวนั้นเลยนะจาวเซโลนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะถนัดเท้าซ้ายนะ สลับกัน ตัวนี้เด่นในด้านความเร็ว ตัวใหญ่เป็นผู้เล่นที่ชนล้มยาก แล้วก็เบียดบอลน่าเกลียดด้วยตัวนี้ ก็แนะนำอย่างมาก ถ้าใครอยากมี LB แบ็กซ้ายเอาไปเบียดบอลแบบอีกฝั่งศัตรูเนี่ยน่าเกลียดน่าเกลียดก็แนะนำเดวี่ไม่ก็จาวเลยนะสองตัวนี้ดีทั้งคู่เลยนะ ถ้าใครอยากได้ไอ้นักเตะที่เด่นในด้านความเร็วตัวใหญ่ เบียดบอลแบบยากๆอ่ะล้มยากจริงก็ไปเดวี่ถ้าใครชอบผู้เล่นทางด้านลีกพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ไปจาวกันเซโล ตัวนี้ก็แนะนำนะ ก็ส่วนด้าน RB ก็ใครอยากเล่น skill เยอะๆ เด่นทางด้านความไว ก็ให้ไปกวาดาโดนะ ใครอยากเด่นทางด้านความเร็ว จัดจ้านยิงใช้ได้ เปิดบอล เน้นเปิดบอลให้เพื่อนเน้น ประกบดี การมองหาตำแหน่งทิศทางของบอลเนี่ย ใช้ได้ไปฮาคิมิเลยนะ ก็มีประมาณนี้นะที่ผมคัดเลือกมาให้ 8 ตัวนี้นะ ที่แนะนำ RB แล้วก็ LB ที่มีคุณผู้ชมที่ขอมางบ 4-5 ล้านผมก็จะมาจัดมาให้แล้วนะ สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากคนละ1ไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดวิดีโอข่าวสารต่างๆใหม่ๆที่ผมจะมาอัปเดตลงในช่องด้วยนะ และเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดเนี่ย ผมต้องขออภัยจริงๆนะ บางทีผมก็พูดผิดแหละ เพราะว่าผม เป็นคนที่แบบ คือเอาง่ายๆเป็นคนที่แบบชอบพูดเร็วอะ อยากให้คลิปมันจบเหมือนตามเคยเลยนะ เพราะคลิปนี้ก็จะ 20 นาทีแล้ว ก็จะมาบอกละเอียดให้ครบเลยนะ เพราะว่าผมอยากให้มือใหม่หรือทุกคนเนี่ย ได้ เลือกตัดสินใจนะ ว่าข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงแต่ละตัวนะ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับการแนะนำ RB แล้วก็ LB ที่มีคุณผู้ชมที่ขอมานะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะสำหรับใครที่อยากให้ผมเนี่ยจัดตัวไหนตำแหน่งไหนมาให้ ผมก็จะมาทำคลิปลงให้เลยนะ แล้ววันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ